Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันใน Random คลิปนะคะ หัวข้อที่จะมาในวันนี้ เขาชอบและหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยชอบหรือว่าหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณนะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาชอบและหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณนะคะ คลิปนี้เป็น Random คลิปนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานนี้อาจจะดึงดูดเพื่อที่จะให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ก็ได้นะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยชอบหรือว่าหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณ The Moon The Hangman ราชินีดาบ The Devil สี่ถ้วยนะคะ หลายๆท่านนะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาววันจันทร์ก็ได้เนาะเกิดในชาววันจันทร์นะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกร พลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองนะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงในระดับหนึ่งเลย แต่อาจจะด้วยบุคลิกนะคะ ภาพลักษณ์ต่างๆที่คนภายนอกเนี่ยมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูมีความอ่อนน้อม มีความสุภาพ มีความดูเหมือนกับขี้อาย มีความไม่มั่นใจในตัวเองต่างๆ มันเลยอาจจะทำให้บางครั้งเนี่ยในการวางตัวหรือตัวตนที่แท้จริงที่คุณจะแสดงออกให้กับคนรอบข้างได้รับรู้เนี่ยมันจะมีความสวนทางกันนิดนึงนะคะ คนที่มาเจอคุณที่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักคุณดีเนี่ยเขาก็มักจะมองว่าคุณดูเป็นคนที่ดูสุภาพ ดูขี้อาย ดูขี้เขิน ดูมีความโรแมนติกเนาะ แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะมีความน่ารัก ดูน่าค้นหาอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากนะ เวลาที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียมากๆ คุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะคุณมองว่านะคะ ในการทำอะไรเนี่ย คุณจะค่อนข้างจริงจัง คุณมองว่าโอกาสที่เข้ามาในแต่ละครั้ง มันเป็นโอกาสยากที่กว่าจะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็มักจะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงรับในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีความเซ็กซี่ด้วยนะ มีความเซ็กซี่ มีความน่าค้นหา มีความเร้าใจอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่คนอาจจะมองว่าคุณเรียบร้อยเนาะ คุณดูเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็มีแนวโน้มนะคะ แต่จริงๆคุณค่อนข้างที่จะมีความชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ การรักษาภาพลักษณ์ ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์เนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ก็หลายๆท่านนะ ก็อาจจะเป็นคนประมาณนี้ก็ได้นะคะ ดูต่อไปนะว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณเอ่ย The World 10 ถ้วย 2 เหรียญ คิงเหรียญ เด็กเหรียญนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรอบคอบด้วย นะคะ พลังงานก็คงจะไม่ได้พ้นไปจากชาว ธาตุดินนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกัน ชาวราศีมังกรก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ คุณเป็นคนที่มีความละเอียดละเมียดละไม มีความรอบคอบ รับผิดชอบทุกอย่างได้ดี เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆ สามารถทำอะไรได้หลากหลาย เหมือนเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ หากจะต้องมีเรื่องอะไรที่เข้ามาเนี่ย คุณรับมือได้หมด คุณจัดการได้หมด คุณค่อนข้างที่จะหัวไวในการเหมือนจัดการหรือว่าจัดระเบียบต่างๆ คุณเป็นคนที่มีเทคนิค มีไหวพริบดีมากๆนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเอาตัวรอดนะคะ ในเรื่องของการจัดสรรบางท่านเนี่ย อาจจะได้ทำอะไรที่มันมีความหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มักจะได้รับความคาดหวังจากคนรอบข้างด้วยนะ คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แต่มันเหมือนกับว่าคมในฝักเนาะ เราอาจจะไม่ค่อยได้กล้าแสดงออกเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่คุณเนี่ยได้โชว์ฝีมือ ได้แสดงออกมานะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตะลึงมากๆในฝีมือหรือว่าใน พรสวรรค์ของคุณในความสามารถของคุณที่คุณเป็นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วย อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจน คุณเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมา มันอาจจะมีภาพลักษณ์บุคลิกอะไรบางอย่างที่เรามีความขี้เขินขี้อาย ทำให้คนเขารู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย แต่เวลาที่ทุกคนรู้จักคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเด็ดขาด เป็นคนหนึ่งที่มีความชัดเจน ความรับผิดชอบ เป็นคนที่มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวนะ คุณเนี่ย ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากๆนะคะ เพื่อนฝูงครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามที่มีบุญคุณต่อคุณ ใครก็ตามที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณให้ความจริงใจกับทุกๆคนนะคะ เสน่ห์ของคุณเลยเนี่ยก็คือความจริงใจ ความจริงใจ ความชัดเจน ความตรงไปตรงมา ความมีน้ำใจในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างๆนะคะ เราก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรเราก็ทำจริง แต่เวลาที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่พอใจนะ จริงๆคุณเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะมีความแบบกังวลเนาะ ไม่ค่อยกล้าที่จะทำให้คุณมา รู้สึก ผิดต่อคุณหรือว่าไม่กล้าที่จะหักหลังคุณเท่าไหร่ นะคะเวลาที่คุณให้ใครใจแล้วคุณก็ให้ใคร เวลาที่คุณให้ใจใครแล้วเนี่ยคุณให้ใจคนคนนั้นมากๆคุณให้ใจคนคนนั้นแบบเต็มร้อยอะค่ะ อัศวินไม้เท้า The Moon นะ แต่แอบเป็นคนที่ขี้กังวลอยู่นะ เป็นคนที่ขี้กังวลเป็นคนที่กลัว กลัวมากเลยก็คือกลัวทำให้คนอื่นไม่สบายใจ กลัวทำให้คนอื่นลำบากใจกลัวทำให้คนอื่นรู้สึกหนักใจเดือดร้อนเหมือนเราอยากจะเป็นทุกๆอย่างของทุกๆคนนะคะ เนี่ยเวลาที่คุณ กลัว หรือว่ากังวลมากๆหรือว่ามีใครที่เข้าใจคุณผิดเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าผิดจนเหมือนเราไม่สามารถที่จะให้โอกาสตัวเองได้แล้วคุณก็เลือกที่จะกักขังอยู่กับตัวเอง นะคะใครที่มองคุณผิดหรือว่าเข้าใจคุณผิดเนี่ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากกับการที่จะต้องไปพูดไปอธิบายไปบอกเพราะคุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับ คนที่มองคุณผิดเนี่ยยังไงเขาก็จะไม่มีวันในการที่จะเข้าใจคุณแต่จริงๆคุณไม่ชอบเลยนะ คุณไม่ชอบให้ใครมามองคุณในมุมลบ คุณชอบให้ทุกคนมองคุณในแง่ดีอาจจะไม่ได้บวกมากแต่ก็อยากให้ทุกๆคนมองเราในแง่ดีคุณอยากเป็นมิตรภาพกับทุกๆคนอยากมีเยื่อใยดีๆกับทุกๆคน นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะนะคุณจะดึงดูดคนที่อายุมากกว่าเข้ามาในชีวิต ถ้าคบกับเพื่อนที่อายุมากกว่าหรือว่าคบกับรุ่นพี่คบกับ คนที่มันมีความต่างวัยมีเพื่อนที่แก่กว่ามีเพื่อนที่อาจจะมีความแตกต่าง นะคะเพราะคุณมองว่าการที่เราคบกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะมันจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ เรามีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลคิดอะไรเป็นทางการคิดอะไรที่มันจริงจังมากๆนะคะเวลาที่เราจะพูดจะคุยบางทีถ้าเราคุยกับคนในรุ่นเดียวกันหรือว่าคุยกับคนที่เขาอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าเรามากๆมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง กลัวว่าเดี๋ยวเราจะไปข่มเขาไหมอะไรแบบนี้นะคะเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับในเรื่องของการมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ความจริงใจนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ สามารถที่จะ รับผิดชอบปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ยอมให้คนอื่นเดือดร้อนไม่พยายามทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะในสายตาคนอื่นเนี่ยถึงแม้ว่าคนที่เขามาเจอคุณแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมองคุณในแง่ลบมาก่อนเลยนะอาจจะมองว่าคุณหยิ่งบ้างแหละมองว่าคุณเข้าถึงยากบ้างแหละมองว่าคุณอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจดูเหมือนกับมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่พอใครที่เขาได้รู้จักคุณแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะคะบางทีเพื่อนฝูงเนาะหรือว่าครอบครัวมิตรภาพถ้าใครทำให้คุณ โกรธหรือทำให้คุณตึงๆใส่เนี่ยเพราะคุณจะเป็นคนที่โกรธคนยากมากนะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถือสาไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยงอนอะไรง่ายๆแต่ถ้าวันใดที่คุณตัดสินใจตึงหรือนิ่งปุ๊บเนี่ย ทุกคนรอบข้างจะกังวลทันทีว่าเขาไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าอยู่ๆก็จะมีคนมาเหมือนกับสารภาพผิดสารภาพบาป นะคะไม่กล้าที่จะทำผิดต่อคุณไม่กล้าที่จะหักหลังคุณยิ่งหากมีแฟนหากมีคนรักนะ เขาก็จะมีความกลัวมันเหมือนมันมีพลังอำนาจอะไรบางอย่าง ในตัวคุณที่ทำให้คุณกังวลทำให้คนรอบข้างเนี่ยกังวลกลัวที่สุดเลยคือกลัวคุณจะโกรธกลัวว่าคุณจะไม่คุยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่คุยกับใครแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนมรสุมอะไรบางอย่างที่คนรอบข้างเนี่ยจะได้รัศมีแห่งความกังวลแห่งความกลัวนั้นมากๆนะคะก็ต้องบอกเลยว่า ตัวของนะคะคุณที่เข้ามาฟังเนี่ยเนาะ ที่หลายๆท่านที่เข้ามาฟังเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเป็นเสน่ห์ของคุณในตรงนี้แหละและในเรื่องของความเซ็กซี่ความเย้ายวนความน่าค้นหาก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่การแต่งกายไม่เท่าไหร่แต่มันมีอะไรบางอย่างน้ำหอมภาพลักษณ์เสื้อนะคะเครื่องประดับเครื่องสำอางอะไรต่างๆที่มันดึงดูดให้คนต้องสะกิดใจต้องมองคุณแล้วอยากรู้จักกับคุณอยากเหมือนกับใกล้ชิดอยากได้กลิ่นอยากถูกเนื้อต้องตัวอยากสัมผัสมันมีเกิดขึ้นนะคะนี่ก็คือเป็นแรงที่มีเสน่ห์ดึงดูดที่ทำให้คนหลงรักหลงไหลในตัวคุณมากๆนะ แล้วคนที่หลงไหลคุณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มันมีความแตกต่างกับเราด้วยนิดนึงเนาะจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นหัวหน้างานเป็นรุ่นพี่ เหมือนกับว่า เราดึงดูดแต่คนที่เขาจะมีผลประโยชน์ต่อเราอาจจะได้ด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแบ่งเบาภาระเราได้พอที่จะมาเป็นที่ปรึกษากับคุณได้อะเราจะเจอคนแบบนี้นะคะเข้ามาในชีวิต โอเคค่ะวันนี้ก็นะคะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ นะคะถ้าชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe ติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ